หาผมมีอะไรเหรอ
ผมไม่รอดใช่ไหม
ใช่ พยานหลักฐานมีพร้อมแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
อะไรกันเนี่ย พวกคุณทำงานกันยังไง คนถูกฟ้องคุณจะเป็นเนี้ยซื่อกวน พวกคุณเคยไปค้นบ้านเขาหรือเปล่า เอารูปไปถามชาวบ้านแถวนั้นหรือเปล่าฮะ ผมไม่เชื่อจะไม่มีใครมาเห็นเขาสักคนหรอกนะผมไม่เชื่อ
ใจเย็นๆหน่อยสิหมวด
ใจผมใจเย็นเหรอ พรุ่งนี้คุณถูกฟ้องแล้วจะใจเย็นไหม คุณเป็นตำรวจมากี่ปี
ผมเป็นมา5 ปีแล้วตอนนี้ไปถึงหมวดตำรวจมันแต่มาสอนงานผมหรอกนะ
ไปแค่5 ปีเหรอ มิน่าเรื่องง่ายๆก็สืบไม่ได้ นี่ซื่อกูทหารที่เป็นฆาตกร
แต่ว่าชาวบ้านเขาเห็นคุณทะเลาะกับผู้ตายอยู่และคุณก็อยู่กับผู้ตายตอนที่เขาตายด้วยนะ ตอนนี้หลักฐานชี้ชัดว่าคุณเป็นคนฆ่าเขาแล้วนี่นะ
ใช่หลักฐานน่ะใช่แต่ผมไม่ได้ฆ่าเขาตาย
เนมู
ครับ
เปิดห้องขังหน่อยสิ ผมจะพาเขาไป
ครับผม
做女人不應甘心去作花樽，把握青春，齊踢走保守。